อุ๊ย ลูกโทรมานี่ อ่ะว่าไงลูกตอง
ฮัลโหลแม่ คือ ตองมีเรื่องอยากจะบอกแม่อะแต่ว่า แม่อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งเครียดนะแม่ คือว่า ตองท้องแล้วแม่ แม่ แล้วมันยังมีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะแม่ ตอนเนี้ย ทางบ้านพี่ทีมอ่ะเขาได้เงินเวรคืนกันมาแล้วนะ แล้วแม่รู้ไหมว่าได้เท่าไหร่ ได้ตั้งสามสิบสองล้านเลยนะแม่
โอ้ยลูกนี่มันข่าวดีแบบสองเด้งเลยนะเนี่ย ช่วงเนี้ยแม่ยิ่งเครียดๆเรื่องเงินอยู่ด้วยอะแล้วพอได้รู้ข่าวแบบนี้นะเหมือนฟ้าส่งข่าวดีมาให้เลยอะมันชื่นใจจริงๆเลยลูก
ก็ใช่อะสิแม่ นี่มันข่าวดีมากเลยอะเนี่ย ต่อไปเนี้ยเราสองคนจะสบายกันแล้วนะแม่
นี่มีอีกเรื่องหนึ่งนะตองลูกแกก็รู้ใช่ไหมว่าเจ้าน็อตน้องชายแกเนี่ยคบกับมายมาตั้งนานแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยมันไปตรวจกันที่โรงพยาบาลตอนเนี้ยมายอะตั้งท้องได้สองเดือนแล้วนะลูก
ฮะ อะไรนะแม่ นี่มายท้องแล้วเหรอ โห อย่างนี้มันก็ข่าวดีสองเด้งเลยเหรอแม่ อย่างนี้แม่ก็ไม่ต้องมีเรื่องเครียดอะไรแล้วมั้งเนี่ย จะได้อุ้มหลานทั้งสองคนเลยนะ
โอ้ยไอ้ดีใจอะนะลูกมันก็ดีใจอยู่หรอกแต่ว่าแม่ก็มีเรื่องที่ต้องกังวลน่ะ พ่อแม่ฝั่งมายน่ะเขาเร่งมากเลยนะเรื่องงานแต่งอะแล้วก็เรียกสินสอดอะหนักมากเลยอะต้องมีบ้านหลังใหญ่ต้องซื้อรถคันละสองล้านแล้วไหนจะสินสอดอีกแปดแสนห้าแม่นี่เครียดมากเลยเรื่องเงินเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วเนี่ยลูกไม่รู้จะทำยังไงดีแต่พอได้ยินว่าทีมเนี่ยมันได้เงินเวรคืนบ้านมาแบบเนี้ย โอ้ยแม่ค่อยโล่งอกหน่อย
แต่แม่ก็อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลย เพราะยังไงแล้วอะนะ เงินน่ะมันก็ยังอยู่ในมือพ่อแม่พี่ทีมเขา เรายังไม่ดูด้วยซ้ำว่าเขาจะให้เราหรือเปล่า เขายังไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวเลย แต่ตองว่านะ มันก็ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอก เพราะยังไงแล้วเขาก็เป็นลูกคนเดียวอยู่แล้วนี่
นั่นน่ะสิลูกอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเลยยังไงอะนะถ้าพ่อแม่ทีมันตายอะเงินนั้นน่ะมันก็ต้องตกเป็นของแกอยู่แล้วแม่ว่าแกรีบไปขอเงินผัวแกมาให้แม่ดีกว่าจะได้จบจบเรื่องไป
แม่ แต่ ตองว่า แม่ลองไปคุยกับเขาเองก่อนดีไหมอะ คือ ตองไม่กล้าไปคุยกับเขาตรงๆอะ เอาอย่างนี้แล้วกันแม่ แม่ก็ลองไปคุยกับเขาก่อนก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมไม่โอเคเนี่ยแต่ตองไปช่วยคุยให้ทีหลัง
เออก็ได้เดี๋ยวแม่เนี่ยเข้าไปคุยกับเขาก่อนแต่ถ้าเขาไม่ให้เนี่ยแกต้องลุยนะเพราะเงินเนี้ยจำเป็นกับงานแต่งน้องชายแกจริงๆนะตอง
โอเคแม่ ตองเข้าใจแล้วแหละ แต่ตองจะช่วยแม่ให้เต็มที่เลย แต่ว่าตอนเนี้ยแม่อย่าเพิ่งไปกดดันอะไรเขามากนะ เดี๋ยวมันจะพังกันหมด งั้นแค่นี้นะแม่
ครับแม่
ฮัลโหลทีมลูกเอ่อพอดีแม่ได้ข่าวว่าบ้านลูกเนี่ยลูกได้เงินค่าเวนคืนบ้านมาแล้วใช่ไหม จริงหรือเปล่าลูก
ใช่ครับแม่ เออแล้วแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยแม่กำลังเครียดแล้วก็เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่นะลูกเอ่อเจ้าน็อตน่ะน้องชายตองอ่ะลูกตอนเนี้ยนะมายเนี่ย ท้องกับเจ้าน็อตแล้วนะแล้วทางบ้านเขาเนี่ยเร่งให้แต่งงานนะลูกแล้วก็ต้องมีบ้านต้องมีรถต้องมีเงินตามที่เขาเรียกร้องด้วยนะไม่งั้นเนี่ยเขาจะให้มายเนี่ยไปเอาลูกออกแล้วก็เลิกกับเจ้าน็อตมันน่ะ
จะอะไรกันนักหนาแม่ จะเอานู่นเอานี่อ่ะ แม่ไม่กลัวตองเขาเนี่ยจะสุขภาพไม่ดีบ้างเหรอครับ จะให้ซื้อทั้งบ้านทั้งรถแล้วไหนจะค่าสินสอดอีก นี่ผมแค่ฟังเนี่ย ผมก็เครียดแทนแล้วนะครับแม่
นั่นแหละทีมลูกแม่นี่เครียดมากเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ย แม่ขอพูดกับลูกตรงๆเลยนะแม่เนี่ยขอเงินทีมสักยี่สิบล้านนะลูกนะส่วนที่เหลือเนี่ยลูกก็เก็บไว้ใช้เองนะลูกนะ
แม่ ยี่สิบล้านเลยเหรอครับ นี่แม่ไม่คิดว่ามันมากเกินไปเหรอครับ ถ้ามันสักล้านสองล้านน่ะผมยังพอให้ได้นะครับแม่
โอ้ยนี่ทีมลูกแกไม่เข้าใจหรอกว่าบ้านสมัยเนี้ยมันแพงไหนจะค่าจัดงานแต่งอีกล่ะแล้วเงินตั้งตัวบ่าวสาวอีกทีมถ้าไม่ได้เงินก้อนเนี้ยเจ้าน็อตเนี่ยไม่มีโอกาสได้แต่งงานเลยนะลูก
แล้วพ่อแม่ผมล่ะครับแม่ ตอนนี้บ้านก็โดนรื้อไปแล้ว ไม่มีที่อยู่พวกท่านแก่มากแล้วนะครับ เขาก็ต้องการความสบายใจเหมือนกันนะครับแม่
โถ แกก็ให้พ่อแม่แกเช่าบ้านอยู่ไปก่อนสิ แกยังหนุ่มยังแน่น ทำงานก็ดี แป๊บเดียวเนี่ยก็ซื้อบ้านใหม่ให้พ่อแม่ได้แล้ว แต่ว่าเจ้าน็อตเนี่ยโอกาสแต่งงานมันมีแค่ครั้งเดียวนะ
แม่ครับ แล้วลูกผมล่ะครับแม่ ถ้าผมให้เงินแม่ไปเนี่ยลูกผมก็จะลำบาก ผมไม่อยากให้ลูกผมเนี่ยเกิดมาแล้วไม่มีอะไรนะครับแม่
ทีมแม่ขอร้องจริงๆนะลูกแม่เนี่ยเลี้ยงตองมาด้วยความยากลำบากถ้าเกิดไม่ได้เงินก้อนเนี้ยชีวิตเจ้าน็อตอะอาจจะพังไปเลยก็ได้นะลูก
ผมเข้าใจแม่นะครับ แต่ผมขอโทษแม่จริงๆครับ ผมไม่สามารถให้เงินแม่ได้จริงๆอะ ตัวผมเองเนี่ย ก็ต้องปกป้องครอบครัวผมครับแม่
ก็ได้ งั้นไม่ต้องอ้อมค้อมและพูดกันตรงๆเลยก็แล้วกันถ้าฉันไม่ได้เงินก้อนนี้อะนะฉันก็จะให้ลูกสาวฉันเลิกกับแกเหมือนกัน นี่เรื่อง
ทีม วันเนี้ยแม่เขาโทรมาหาตองอ่ะ คือเขาร้องห่มร้องไห้หนักมากเลยนะแล้วตองก็นั่งปลอบเขาอยู่นานมากเลยอ่ะ แต่ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าแม่เอาเครียดเรื่องอะไรแล้วเขาร้องไห้เพราะอะไร นั่นแหละเขาเครียดเพราะเรื่องเงินนั่นแหละ ตองว่า คุณช่วยแม่เขาไปเถอะนะ ยังไงแล้วอ่ะเขาก็เป็นคนเลี้ยงดูตองมาอย่างยากลำบากตั้งแต่เด็กๆนะ
ผมเข้าใจนะตอง แต่ที่แม่ตองเรียกมามันมากเกินไปนะ ตั้งยี่สิบล้านอะตอง บ้านเรายังไม่มีเป็นของตัวเองเลย และเงินมากขนาดนั้นน่ะเราจะหาจากไหนไปให้อ่ะ อีกอย่างอ่ะ พ่อแม่ผมเนี่ยเขาต้องซื้อบ้านใหม่ แล้วผมต้องดูแลลูกในท้องคุณอีกอ่ะ เงินมันไม่ใช่เศษกระดาษนะตอง มันมีจำกัดอ่ะ
ไม่รู้อะ ถ้าคุณไม่ให้เงินแม่ตองก็จะไปอยู่บ้านแม่ แล้วลูกในท้องเนี่ย ก็ไม่เก็บไว้ละ แม่กับพ่อคุณน่ะไม่มีทางได้อุ้มหลานแน่นอน
ตอง นี่ ในสายตาของคุณเนี่ย ลูกมีค่าบ้างไหมอะ แค่น้องชายคุณจะแต่งงานเนี่ย คุณต้องเอาลูกมาขู่ผมเลยเหรอตอง
ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนเนี้ยก็คือน้องชายตองไงน้องชายตองต้องได้แต่งงานถ้าเขาไม่ได้แต่งงานเนี่ยแม่ตองเขาต้องเครียดเขาต้องมานั่งเสียใจไปตลอดชีวิตอะ โอกาสแบบเนี้ย มันไม่ได้มีกันได้ง่ายๆนะ ตองให้เวลาคุณไปคิดใหม่สามวัน ตองหวังว่าคำตอบที่ตองจะได้ยินเนี่ยมันจะเป็นคำตอบที่ตองอยากจะฟังนะ
งานเนี้ย ไม่ต้องรอสามวันแล้วตอง ผมจะบอกคุณตอนนี้เลย ว่าเงินสักบาทเนี่ยผมก็จะไม่ให้บ้านคุณ
ถ้าคุณไม่ให้เงินแม่ตองยี่สิบล้าน เราก็หย่ากันไปเลยตองจะไม่ทนละ
ได้ ในเมื่อตองอยากหย่าเนี่ย ผมก็จะหย่า งั้นตองไปเซ็นใบหย่ามา เราจะได้จบกันไป
ก็เอาสิ ยังไงแล้วเนี่ยไอ้เงินเวรคืนอะไรนั่นน่ะมันก็เป็นสินสมรสอยู่แล้ว ยังไงตองก็มีสิทธิ์ได้ในส่วนของตอง
ตอง ไอ้บ้านหลังเนี้ย มันเป็นชื่อพ่อแม่ผม เงินทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นของพวกเขา มันแปลว่าตองเนี่ย จะไม่ได้เงินสักบาทเลยนะ
อะไรนะ ได้ งั้นตองจะไปฟ้องศาลบอกว่าตองหย่ากับครอบครัวคุณเนี่ยตองไม่ได้อะไรเลยยังไงตองก็จะเอาทุกอย่างที่มันควรจะเป็นของตองคืนมาให้หมด
เอาเลยตอง ตอนเนี้ย ผมได้เห็นท่าแท้ของคุณแล้ว ว่าคุณเนี่ย เลือกครอบครัวตัวเอง มากกว่าผมกับลูก
เฮ้ย
โอ้ยอีบ้านเนี่ยนะมันขี้โกงกันทั้งบ้านเลยอะฟ้องไปตั้งเท่าไหร่ศาลสั่งไม่จ่ายสักบาทเดียว เฮ้ยแล้วแบบนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าทนายวะ
แม่ ลูกตองไม่อยู่แล้วนะ หลานแม่ เขาไม่อยู่กับเราแล้วนะแม่
ฉันไม่ได้ถามเรื่องลูกแกฉันกำลังถามแกว่าตอนนี้เราไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนใช้ฮะแกก็เหมือนกันน่ะตอนคบกับไอ้ทีมอะไปท้องกับมันทำไมทำไมเรื่องแค่นี้คิดไม่ได้ฮะแล้วตอนนี้หลานฉันก็ไม่มีเงินฉันก็ไม่มีแกจะให้ฉันดีใจเหรอ
แม่ แม่รู้ไหมว่าตอนนี้ตองเครียดมาก ตองกินอะไรไม่ลงแล้ว ที่ผ่านมาตองทำทุกอย่างอะตองก็ทำเพราะตองอยากจะให้แม่สบายนะ แต่สุดท้ายอะ
นี่แกอย่ามาพูดอย่างนี้นะ แกท้องเองแท้งเองจ้ะไม่ต้องโทษใครเลยแล้วไม่ใช่ความผิดฉันด้วยอย่ามาโทษฉัน
ไม่หรอก ตองไม่โทษแม่หรอก ตองผิดเองแหละ ตองมันโง่เอง ใช่ไหมคะทุกคน ตองมันโง่มากเลยใช่ไหมคะ แม่ ต้องถามแม่จริงเหอะแม่ไม่เสียใจบ้างเหรอ นี่หลานแม่เขาไม่อยู่กับเราแล้วนะ
เสียใจแล้วมันได้ตังค์ไหมฮะแล้วถ้าเกิดมันเกิดมาใครจะเลี้ยงเงินเราก็ไม่มีไอ้ทีมเหรอมันถีบหัวเราสองคนส่งตั้งนานแล้ว
เราก็ไม่น่าไปฟ้องเขาเลยอะแม่ ทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วอะว่าเงินอะมันไม่ใช่ของทีมเขาเลยอะ
เอ้าก็ต้องฟ้องสิเผื่อว่าได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีแม่เนี่ยก็จะเอาเงินไปเจ้าน็อตน่ะมันแต่งงานกับมายนั่นแหละ แล้วดูสิทีนี้งานแต่งก็ไม่มีเงินก็ไม่มีหลานฉันก็ไม่มีเฮ้ยแกนี่มันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจฉันสักอย่างเลย
การช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องช่วยด้วยกำลังของตัวเองที่มี ไม่ใช่ไปโลภเอาของคนอื่นมา